หือน้องวัว หนู15ลูก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Monkeyz ค่ะก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction เพลงของน้องสมบัติกันนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นการ comeback ครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ของน้องสมบัติกับ chapter 3 นะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า อืมนะคะ ใน chapter เนี้ยแบบไม่ได้มีแค่อืมนะ มันยังมีแบบ orange ด้วย ซึ่ง orange เนี่ยน้องอาซาฮิได้เป็นเขาเรียกอะไร มีส่วนร่วมในการแบบ produce ด้วย ว้าว จะบอกว่าตอนนี้คือแบบ อืมย่าอืมย่าคือแบบติดเข้าไปในหัวแล้วอะ คือแบบไม่สามารถเอาคำว่าอืมย่าออกไปได้เลย วนอยู่ในหัวนี่แหละ <laughs> คือได้ดูเขาเรียกอะไร teaser dance practice อะที่เขาปล่อยมาแบบประมาณ10กว่าวิอะทุกวันอะ คือแบบมันดีมากเลยนะ แค่แบบขนาดครึ่งเพลงแรกอะยังดีมากเลย นี่ก็คือแบบรอเลยว่าแบบครึ่งหลังอะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยแล้วก็รอดู MV ด้วยว่า MV จะเป็นไง เพราะว่าอันที่เขาปล่อยที่เป็น teaser มันเป็นแค่ dance package ใช่ไหม ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แค่คำว่าอื้มคือแบบ เอาใจไปเลยน้อง โอ้ ฮารุโตะ คือฮารุโตะโคตรหล่อหล่อจริงเว้ย โอ้โคตรเท่ โหพี่ซอกแบบโคตร swag มากเลย อ๋อแต่คือแบบเสื้อขาวพี่แกน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อ โอ้น้องวัว โหน้องเยมกับผมเต่าคือแบบน่ารักจริงนะ จองอูไม่อ่อนโยน อ๋อจุนกิว จุนกิวน่ารักอ่ะ น้องวัว หือน้องวัว หนู15ลูก อ๋ออีกซันของฉัน รัวปืนคือแบบน้องโดยองโคตรเท่อะ
널 좀 더 원해. I want and want some more. Yeah, 넌 내 무릎이 단단하게 만들어 유일해. 이 한 몸 바치고픈 여왕이야 넌 마치
พี่เสือโคตร เท่เลย
명작이야 다 필요 따윈 필요 없지. 헛 소리가 나와 그 값은 감정 불가.
โห อ๋ออาซาฮิน่า อาซาฮิโคตรน่ารักอ่ะ ถ้าเต้นน่ารักอ่ะ โอ้มาชิโฮแบบ เท่ขึ้นมากเลย
나를 쳐다볼 때 터질 것 같아 너 때문에
การลอกลิ้นนี้โตะหนู
미친 것 같아
โอ้ หือจังอู จังอูเวฟไปลูก
터질 것 같아 너 때문에 위험해 지금
หืม
비상사태
พี่เสือโคตรเท่
너의 그 미소로 내
โอ้โหสยีเบ้าหน้าแบบ อาจีโคตรหล่ออาจี
지금 이 느낌이 저
อ๋อจังอูผมแดงเท่มากเลยอ่ะ
조금 더 높은 곳 구름 위를
อ๋อพักจี พักจีน่ารักว่ะ
너를 볼 때마다 꿈에서 깨고 싶지 않아
น้องวัว
다른 여잔 쳐다도 안 봐
พี่ซอ พี่ซอ พี่ซอไม่อ่อนโยน แต่
내겐 오직 여자 너 하나
คือบีดโคตรมันแม่ คือจะบอกว่าตอนนี้ล็อกที่น้องวัวคนเดียวเลย คือน้องวัวสายตาแบบพิฆาตมากเลยอะ คือแบบโคตรดีเลยอะเอาจริงๆ คือแบบเพลงแบบ beat ดีมากเลยอะ แล้วแบบคือจะบอกว่า เพลงอะแบบมันแล้วแต่คนฟังอะว่าแบบคนฟังมันชอบแนวไหนหรือว่าถูกจริตหรือไม่ถูกจริตอะแต่แบบนี้คือแบบถูกจริตมากเลยคือแบบชอบ คือแบบมันดีมากจริงๆนะ ชอบเพลงแบบ beat มันๆอย่างเงี้ย แล้วแบบตอน beat drop อะซึ่งเหมือนของน้องทุกเพลงจะเป็นแบบมี beat drop ทั้งนั้นเลยอะ chap 1 chap 2 chap 3อะที่เป็นเพลงโปรโมทอะแล้วแบบมันเท่มันมันมากเลย แล้วก็ performance อะก็ดีด้วยอะ คือแบบท่าว้าวมากเลยนะแล้วแบบเหมือนเขาจะออกแบบท่าไม่ซ้ำกันด้วยอะซึ่งคือตอนแรกนึกว่าแบบไอ้ท่ายิงปืนอะถ้ามีอีกรอบนึกว่าจะยิงปืนแบบเดียวกันใช่ไหมแต่รอบนี้คือแบบ ไม่ยิงจ้า กระตุกกระตุกรัวเลย <laughs> เฮ้ยคือแบบมันดีจริงๆนะแล้วแบบ performance อะ performance ดีจริงๆตบมือเลย แล้วก็แบบมีท่า performance บางอันอะที่แบบมันดูสงสารน้องมากเลยแบบไปยืนขึ้นหลังอะไรเงี้ยคือแบบเพลาๆบ้างก็ได้เด้อบอกเลย เอ็นดูน้องอะ ค่ะก็อย่าลืมไปติดตามวงน้องด้วยนะคะหรือว่าแบบไป stream เพลงน้องด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปดูช่อง YouTube ของน้องด้วยเด้อก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ย่า
터질 것 같아 너 때문에.